สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องเฮียโมล้มโต๊ะกันอีกเช่นเคยครับวันนี้วันพุธที่ สิบเก้า มีนาคม เราเตรียมวิเคราะห์บอลทีเด็ดจัดเต็มมาให้กับทุกท่านสามคู่ครับวันนี้กับรายการโคปาอาร์เจนตินา ระหว่างอันโดซิวีพบกิมนาเซีย ตายาเลสกอโดบาพบอาเมนิโอและริเวอร์เพลทพบโบลิวา เช่นเคยครับนอกเหนือจากสามคู่ที่เราเตรียมมาให้ถ้ายังไม่พอใจไม่หนำใจยังกดไม่มันมือทุกท่านเรามีกลุ่มพูดคุยให้แนวทางเพิ่มเติม วี ไอ พี แบบว่าจับมือกากันเลยครับมีทีเด็ดมากกว่านี้แน่นอนครับมีกิจกรรมให้เล่นกันทุกวันของรางวัลคุ้มๆสนใจก็แอดมาได้ครับ แอด สามสี่ห้า เอ็ม ยู ทางบ้านเขียวหรือจะกดลิงก์ที่เราปักหมุดไว้ให้ทางด้านล่างก็ได้เช่นเดียวกันครับเข้ามาวันนี้ก็รับของที่ระลึกไปได้เลยทันทีแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นกิจกรรมดีๆแบบนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับและกิจกรรมทายผลสกอร์ของเราวันนี้ครับเป็นคู่ของอันโดซิวีพบกิมนาเซียคู่นี้จบสกอร์ที่เท่าไหร่ทีมไหนยิงก่อนร่วมทายผลกันมาได้ครับไม่ว่าจะเป็นการทายในกลุ่มหรือในคอมเมนต์คลิปนี้เราแจกให้เช่นเดียวกันสำหรับผู้ที่ทายถูกสิบท่านแรกรับทันทีครับเสื้อทีมฟุตบอลที่ท่านชื่นชอบจะลีกไหนรายการไหนเราจัดให้ได้หมดสนใจก็ร่วมทายผลบอลกันมาได้ครับก่อนคู่นี้จะเริ่มเตะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะคิกออฟเริ่มวิเคราะห์ไปพร้อมกันเลย เริ่มกันที่คู่แรกครับกับรายการโคปาอาร์เจนตินาอันโดซิวีพบกิมนาเซียคู่นี้เตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาที มาดูทางผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับทางอันโดซีวีครับชนะหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้สองโดยนัดล่าสุดครับชนะทางอาร์เจนติโนจูเนียร์มาสองประตูต่อศูนย์ส่วนฝั่งกิมนาเซียครับผลงานห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งโดยนัดล่าสุดชนะทางกูเอเมสมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเจ้าถิ่นอันโดซีเวียครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้ครับเขาจะขาดผู้เล่นอย่างไอตอนเปเซโด มาติออสกาเซียแล้วก็ฟังโกที่ทั้งหมดยังบาดเจ็บไม่สามารถลงช่วยทีมได้ครับในด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง โดยแดนกลางจะใช้งานโรเบโตโบซีกับยุสโตจิอานีคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกหน้าเป้าอย่างเอเลียสตอเลสที่ลงล่าสกอร์ในเกมนี้ครับ ฝั่งของผู้มาเยือนกิมนาเซียครับสภาพความพร้อมก่อนเริ่มเกมวันนี้ครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง โดยแดนกลางจะวางนิโคลัสลิลันดี้กับมาติอัสโรเมโลคอยปั้นเกมร่วมกัน support สองหัวหอกในแดนหน้าอย่างเรอันโดคอนตินกับดานิเอลบินยันวาที่ลงล่าสกอร์ร่วมกันครับ เกมนี้ครับเป็นศึกบอลถ้วยโคปาอาร์เจนตินารอบแรกเจ้าถิ่นอันโดซีวีครับพวกเขาเป็นทีมจากลีกใหญ่สูงสุดของประเทศที่ต้องบอกเลยครับว่าระดับบอลเหนือชั้นกว่าทีมเยือนอย่างกิมนาเซียเยอะมากครับโดยเด็ดนัดนี้เปิดออกมาให้ทางเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะว่าพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากกว่าครับขุมกำลังก็ดีกว่าเทคนิคดีกว่าและเกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยครับมั่นใจว่าจะเอาชนะผู้มาเยือนได้อย่างแน่นอนดังนั้นนัดนี้แนะนำอยู่ฝั่งทีมต่อครับมีโอกาสเฮรับทรัพย์ได้แน่นอนครับคู่ที่สองครับกับรายการฟุตบอลถ้วยโคปาอาร์เจนตินาตาเยเลสกอโดบาพบอาเมนิโอคู่นี้เตะเวลาตีสี่ตรงครับผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับทางเจ้าบ้านกอโดบาครับเสมอสี่แพ้หนึ่งโดยนัดล่าสุดครับเสมอกับทางซาเมียโตมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนฝั่งทีมเยือนครับอาเมนิโอ ผลงาน ห้า นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สอง โดยนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับแพ้ทางลาเฟเรเซ่มาศูนย์ประตูต่อสอง เจ้าบ้านตาเยเลสกอโดบาครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามไม่มีรายงานตัวเจ็บและติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับจึงน่าจะยึดชุดใหญ่ครับลงบู๊ในบอลถ้วยตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง พร้อมกับวางเฟเดริโก กิลอตติปักหลักหน้าเป้าขณะที่สามแนวรุกจะใช้งานเซบาสเตียน ปาลาซิออส เอ็มมานูเอล เรโนโซและก็ลิกประสานงานในตำแหน่งกลางรุกครับ ฝั่งทีมเยือนอาร์เมนิโอครับจะยกพลไปเยือนแบบไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเช่นเดียวกันครับโดยคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สาม สาม พร้อมกับวางทางกอนซาโล โตมัสเยเลสแล้วก็ทางโรเบติโนเป็นสามประสานในแดนหน้าขณะที่กุสตาโบครับบัญชาการในตำแหน่งแดนกลาง ฝั่งทีมเยือนตาเยเลสครับพวกเขาอยู่ที่ลีกสูงสุดก็จริงครับแต่ว่าชั่วโมงนี้ผลงานแผ่วอย่างเห็นได้ชัดเลยครับหลังจากเก็บชัยชนะได้นัดเดียวตลอด สิบเอ็ด แมตช์ที่ผ่านมาในทุกรายการและก็แพ้คาบ้านไปถึง สี่ ครั้งติดต่อกันด้วยนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับอาร์เมนิโอพวกเขาอยู่ที่ดิวิชั่นสี่นะครับแถมผลงานช่วงหลังนะครับสองแมตช์ล่าสุดก็แพ้มาแบบยิงใครไม่ได้ด้วยแต่ทว่าผลงานนอกบ้านพวกเขาเล่นได้ค่อนข้างดีนะครับโดยการเข้าวินสามจากห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามครับนัดนี้คงหวังอะไรมากไม่ได้เนื่องจากผลงานกับคุณภาพนี้ค่อนข้างแตกต่างกับทางเจ้าบ้านเยอะพอสมควรครับโดยเรทนัดนี้ครับเปิดออกมาให้ทางเจ้าบ้านต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ครับผมแนะนำอยู่ฝั่งทีมต่อครับก็จริงอยู่ครับทางเจ้าบ้านเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะครับผีเข้าผีออกแต่ผมมั่นใจว่าคุณภาพของพวกเขามีดีเกินกว่าทีมผู้มาเยือนแน่นอนครับนัดนี้มีโอกาสเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนครับคู่ที่สามกับรายการบอลถ้วยโคปาอาร์เจนตินาครับริเวอร์เพลทพบโบลิวาคู่นี้เตะเวลา เจ็ดโมงสิบห้านาทีครับมาดูกันที่ผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับทางเจ้าบ้านริเวอร์เพลทครับชนะหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้สองโดยนัดล่าสุดครับเสมอกับทางลิเอต้ามาศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนฝั่งทีมเยือนโบลิวาครับผลงานห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองโดยนัดล่าสุดครับชนะทางอูรันกันมาสามประตูต่อหนึ่งครับเจ้าบ้านริเวอร์เพลทครับสำหรับความพร้อมก่อนเริ่มเกมวันนี้นะครับพวกเขาจะพลาดใช้งานลูคัส มาติเนส จูริอาโน เซบาสเตียน ดิอุซซี่และมาติอัสโรยาสเหล่าบรรดานักเตะที่บาดเจ็บทั้งหมดนะครับไม่สามารถลงสนามได้ ด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สาม สาม พร้อมกับส่งกอนซาโลตาเปีย มิเกลโบยาและเซบาสเตียนเป็นสามประสานในแดนหน้าขณะที่ฝั่งผู้มาเยือนโบลิวาครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามพวกเขาไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับในด้านการจัดทัพครับคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง โดยมีทางอานันโดกอนซาเลสเป็นตัวขึ้นเกมลุกพร้อมกับเลือกใช้งานคาราบาโยลงมาลุ้นสกอร์ร่วมกับไบรอันดูอาเต้ครับ คู่นี้ครับเมื่อเทียบกันชั้นต่อชั้นแล้วนะครับต้องยอมรับว่าทางลิเวอร์เพลเหนือชั้นกว่าอย่างมากนะครับเมื่อมองจากดิวิชั่นที่อยู่ห่างกันพอสมควรแล้วมองจากสภาพความพร้อมครับแน่นอนว่าทางลิเวอร์เพลยังมีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่หลายรายนะครับแต่กับเกมที่ต้องเจอลองบอลแบบนี้ครับเชื่อว่าจะมีการ rotation ในหลายจุดกับฟอร์มของทางทีมเยือนโบลิวาครับแม้จะมั่นใจจากเกมในลีกครับแต่ใช่ว่าเกมนี้พวกเขาจะเก็บชัยชนะไปได้แบบง่ายๆโดยเกมนี้ต้องบุกมาเยือนทางลิเวอร์เพลนะครับพวกเขาเป็นทีมที่เกมรับเหนียวแน่นเกมรุกเฉียบคมนะครับแถมคุณภาพนักเตะกับแท็กติกเนี่ยผมยังมองว่าเป็นเหนือกว่าอยู่หลายขุมโดยเรทนัดนี้ครับเปิดออกมาให้ทางเจ้าบ้านต่ออยู่ที่ สองจุดห้า ครับผมแนะนำอยู่ฝั่งทีมต่อครับโดยมองว่าเกมนี้ครับเจ้าบ้านอาจจะ rotation ก็จริงนะครับแต่ว่าทางผู้เล่นก็ยังดูมีศักยภาพมากกว่านะครับโดยเกมนี้น่าจะเก็บสามแต้มไปได้แบบไม่ยากเย็นอะไรครับ และนี่คือ สาม คู่จัดเต็มที่เราเตรียมมาให้กับทุกท่านในวันนี้ครับ ชอบก็จัดตามกันได้ครับ ไม่ชอบปล่อยผ่านได้ และเดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันอีกครั้งหนึ่ง คู่ระหว่างอันโดซีวีกับกิมนาเซีย คู่นี้ผมต่ออันโดซีวีครับ ตายาเลสกอโดบา กับอาเมนิโอ คู่นี้ผมต่อทางกอโดบาครับ และคู่สุดท้ายครับริเวอร์เพจกับโบลิวา คู่นี้ผมต่อริเวอร์เพจครับ และสำหรับท่านที่คิดว่ายังไม่หนำใจนะครับ ยังอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม ทักมาสอบถามเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กับเราได้ครับ กิจกรรมแน่นๆของรางวัลจัดหนัก ผมรับประกันว่าคุ้มแน่นอนครับ และก่อนจากกันวันนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ชอบข้อมูล อย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม รวมคอมเมนต์พูดคุยทายผลสกอร์กันได้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน แล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณครับ